สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเรานะคะ เต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแอดมินฝนนะคะ วันนี้แอดมินอยู่ที่สาขา 99 นะคะ ตรงข้ามกับศูนย์ฟอร์ดนะคะ ก็คือเยื้องๆกับแมคโครสกลนะคะ วันนี้แอดมินมีรถเก๋งอีโคคาร์คันเล็กๆนะคะ มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะเผื่อลูกค้าสนใจนะคะ ไว้ ขับรถไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ก็คือเจ้าตัวคันนี้เลยนะคะ เป็น Mitsubishi Mirage นะคะ ปี 2017 นะคะ สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็เครื่องก็เดิมๆเลยนะคะ สีแท้สีเดิมนะคะ ก็สวยๆ แบบนี้เลย ก็มาดูในส่วนของกระจังหน้าด้านหน้าของเขานะคะ ก็เป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ มีสีโครเมียมล้อมรอบแบบนี้เลย ส่วนช่องระบายความร้อนก็ มีมาให้ทั้งหมด ด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้วยนะคะ ก็ระบายความร้อนได้ดี ส่วนไฟตาคู่หน้าก็เป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์บวกกับ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้ ตรงนี้นะคะก็จะมีไฟ daylight ตอนกลางวันมาให้ด้วยนะคะ สวยงามมาก แล้วก็จะมีแต่งลวดลายเล็กน้อยนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ แบบนี้ ไปจนถึงฝั่งไฟตัดหมอกด้านขวานะคะ ลูกค้า แบบนี้เลยสวยงามมากเลยนะคะ ล้อแม็กของเขาก็เป็นแม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะ เป็นแม็กอัลลอยแบบนี้ นี่สวยๆแบบนี้เลย ล้อยางของเขานะคะ ก็เป็นขอบ 15 นะคะ 185/55 R15 นะคะ แบบนี้เลย ก็สวยๆนะคะ สภาพเดิม แล้วก็จะมี ตกแต่งด้านข้างเล็กน้อยนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ส่วนกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงปลายกระจก ส่วนที่ปัดน้ำฝนนะคะ ถ้าสึกหรอนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ รวมไปถึงทั้งด้านหลังด้วยนะคะ อันนี้ก็ที่ปัดน้ำฝนก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ ลูกค้าคันนี้ไม่มีกันสาดมาให้ทั้งหมด 4 ด้านเลยนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบกุญแจมาให้นะคะ แบบนี้ ฝาถังน้ำมันก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ มาดูต่อในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ นี่ ด้านท้ายรถก็เดิมๆเลยนะคะ หลอดไฟนะคะก็เป็นหลอดไฟ LED นะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกก็ออกตามปกติครบทุกดวงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีฟิล์มไล่ฝ้ามาให้ด้วยด้านหลังตัวรถ มีช่องฉีดน้ำฝนมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ รถคันนี้ก็จะแต่งด้วยสปอยเลอร์เล็กๆนะคะ เป็นสีขาวเข้ากับตัวรถเลยนะคะ สวยงามมาก แล้วก็จะมี สัญลักษณ์เป็นตัวหนังสือมิราจสีโครเมียมนะคะ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์มิตซูเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูด้านหลังนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะมี ปุ่มเปิดปิด ฝาท้ายนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังนะคะ นี่ในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ ก็สามารถวางของเก็บสัมภาระได้เยอะอยู่นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่มีสัมภาระเยอะนะคะ ก็สามารถพับเบาะด้านหลังตรงนี้ไปด้านหน้าได้เลยนะคะ ก็จะเพิ่มพื้นที่ในการวางของมากขึ้นนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็มีล้ออะไหล่มาให้ด้วยนะคะรวมถึงชุดแม่แรงนะคะ ทางร้านเราก็แถมไปให้ด้วยนะคะ รถคันนี้ก็มีกล้องมองหลังมาให้1ตัวนะคะ ไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ กล้องมองหลังก็จะอยู่ด้านบนทะเบียนแบบนี้เลย แล้วก็จะมีไฟทับทิมมาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองข้างสวยงามมากเลย ดูรวมๆแล้วก็ สวยงามนะคะ เหมาะกับ รถผู้หญิงขับนะคะ ก็เป็นรถเล็กๆนะคะ ไว้ขับแบบขับภายในตัวเมืองนะคะ ถ้าเดินทางไกลก็สามารถขับได้นะคะ รถคันนี้เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ รถคันนี้นี่แอดมินจะให้ดูภายในตัวรถนะคะ ภายในตัวรถนะคะ ก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ แผงประตูด้านข้างก็เป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มล็อกกระจกนะคะ ปุ่มเพิ่มลดกระจกทั้ง4บานนะคะ เบาะของเขานะคะก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ สวยมากเบาะก็ใหญ่ ๆนะคะ นุ่มมากเลยนะคะ นั่งก็สามารถนั่งได้สะดวกสบายมากเลย ด้านข้างของเขาก็จะโอบร่าง โอบตัวเราไว้นะคะ ลูกค้าส่วนหมอนด้านบนนะคะ ก็เป็นสีดำหุ้มหนังเช่นเดียวกันนะคะ ก็แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ แบบนี้เลย คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็มีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ ก็สามารถวางของตกแต่งวางพระเครื่องได้นะคะ ลูกค้า ก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ รถคันนี้ก็ถ้าลูกค้าได้รับไปก็ถือแอดมินถือว่าคุ้มนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ก็อยู่ตรง พวงมาลัยตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ด้านบนแอร์ตัวหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย ส่วนคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็ด้านบนก็จะเป็นช่องเปิด ช่องแอร์ซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะมีที่เปิดไฟฉุกเฉิน ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ลูกค้าอยาก เชื่อมต่อ FM Bluetooth USB AUX ก็สามารถเชื่อมต่อได้ตามปกตินะคะ ก็ลำโพงก็เสียงดังฟังชัดมากเลยนะคะ รวมไปถึง นี่ช่องเสียบ USB กับ AUX นะคะ ก็มีมาให้นะคะอยู่ ตรงนี้ ที่ปรับแอร์ก็เป็นแบบ manual นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับอุณหภูมิ ที่ปรับความเย็นของพัดลม แล้วก็ที่ปรับทิศทางของแอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มไล่ฝ้านะคะ ลูกค้า อันนี้ก็เป็นปุ่มนำอากาศข้างนอกเข้ามานะคะ หรือว่าจะเอาอากาศข้างในออกไปนะคะ ก็สามารถ เปลี่ยนโหมดได้เลย แล้วก็จะมี ช่องเสียบ power outlet มาให้ 1 ช่องนะคะ อยู่ตรงนี้ ด้านบนหัวเกียร์นะคะ ก็จะมีช่องเก็บของเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีช่องวางแก้วมาให้ทั้งหมด 2 ช่อง เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือแบบดึงนะคะ ลูกค้า ส่วนตรงกลางนะคะ ไม่มีที่พักแขนมาให้นะคะ ก็จะเป็นช่องวางแก้วมาให้ 1 ช่องแทนนะคะ รถคันนี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ก็จะมีเบรกมือธรรมดานะคะ ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียง มี ปุ่มกดโหมดต่างๆ เพื่อเปลี่ยนโหมดนะคะ ว่าจะเอา FM AM Bluetooth หรือ USB ก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้เลยนะคะ แล้วก็มีปุ่มสั่งการด้วยเสียงด้วยนะคะ มีปุ่มรับสาย คนโทรเข้าโทรออก แล้วก็ปุ่มวางสายนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ3ก้านนะคะ แล้วก็จะมีแถบสีเงินตกแต่งอยู่เล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เพื่อความสว่างเนาะ ตรงกลางก็จะมีสัญลักษณ์มิตซูอยู่ตรงกลางเป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้า เข็มไมล์รถคันนี้นะคะ วิ่งอยู่ที่ 98,000 กว่ากิโลนะคะ ก็แอดมินก็ไม่ถือว่าใช้งานหนักจนเกินไปนะคะ เปรียบจากรถคันนี้ปี 2017 นะคะ ก็ตอนนี้ก็ปี 2024 แล้วก็ห่าง ก็มาผ่านมา 7 ปีนะคะ ลูกค้า เฉลี่ยอยู่ปีละ 14,000 14,000 กว่ากิโลนะคะ ก็ไม่ถือว่าใช้หนักจนเกินไปนะคะ การแจ้งเตือนบนหน้าจอแสดงผลบนหน้าจอก็ขึ้นตามปกตินะคะ ก็ถ้าเครื่องมีปัญหาเขาก็จะขึ้นไฟโชว์นะคะ หรือว่ารถเราปิดไม่สนิทไม่ได้รัดเข็มขัดนะคะ เขาจะขึ้นให้เลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ เป็นปุ่มกด Start นะคะ ลูกค้านี่ Engine Start แล้วก็จะแถมกุญแจไปให้ทั้งหมด 2 ดอกนะคะ ตอนนี้ทางร้านเรามี 1 ดอก ถ้าลูกค้ามารับรถนะคะ ทางร้านเราก็จะทำเพิ่มไปให้อีก 1 ดอกรวมเป็น 2 ดอกนะคะ ใช้งานสะดวกสบายมากเลยนะคะ ก้านด้านหลังพวงมาลัยก็ใช้งานได้ตามปกติ ฝั่งซ้ายก็เป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นที่เปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟสูงนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ แอร์ก็เย็นฉ่ำมากเลยลูกค้าก็คือสตาร์ทไว้แป๊บเดียวแล้วก็เขาก็จะเย็นเลยนะคะ ที่บังแดดด้านบนนะคะ นี่ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าเขายังไม่เคยแกะออกมาเลยนะคะ ก็ยังซีลพลาสติกอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี กระจกมาให้ด้วยนะคะ เป็นกระจกเอาไว้ส่องเนาะแบบนี้ ฝั่งด้านคนขับนะคะ ฝั่งด้านคนนั่งนะคะ ก็มีแค่ ที่บังแดดนะคะ ไม่มีกระจกมาให้นะคะ แบบนี้เลยก็เพดานด้านบนก็จะคุมโทนไปด้วย สีเบจนะคะ ไฟเก๋งก็ออกตามปกตินะคะ สามารถเปิดใช้งานได้เลย ก็จะมี เจิมเล็กน้อยนะคะ ด้านบนไม่ได้ถือว่ารกนะคะ เจิมจากพระอาจารย์ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะพื้นที่โดยสารด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะก็นั่งได้สะดวกสบายมากไม่ถือว่าแออัดนะคะ นั่งได้ทั้งหมด 3 คนนะคะ เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ มีเข็มขัดให้ครบทุกจำนวนที่นั่งนะคะ headroom หรือ legroom ก็สามแบบว่าก็ไม่ถือกับว่าชนเกินไปนะคะ ไม่อัดนะคะ ลูกค้าก็นั่งได้สะดวกสบายนะคะ ด้านหลังเบาะ คนขับนะคะ หรือว่าฝั่งคนขับเขาก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะคะ ก็สามารถใส่ของหรือใส่เก็บเอกสารได้เลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะ ส่วนแผงประตูด้านข้างของเขานะคะ ก็จะมีลำโพงมาให้ ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ก็คือฝั่งซ้ายตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งขวาตัวหนึ่งนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะรถคันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะสำหรับราคาแค่นี้นะคะ สำหรับรถคันนี้แอดมินก็ไม่ถือว่าราคาแรงนะคะ รวมแบบรวมๆก็คือฟังก์ชันต่างๆ หรือว่าการใช้งานหรือว่าภายในตัวรถนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างนะคะ ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ราคาอยู่ที่ 275,000 นะคะ งวดก็อยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆนะคะ ก็ไม่แรงนะคะ ลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ แอดมินกับเซลล์ก็พร้อมให้คำปรึกษาทุก 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ อาชีพเกษตรกรก็ออกรถได้นะคะ อาชีพแม่ค้าพ่อค้านะคะ ขายของออนไลน์ก็ออกรถได้นะคะ พนักงานเงินเดือนข้าราชการก็ออกง่ายนะคะ ลูกค้ารีบๆมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ อยากได้รถนะคะ ทางร้านเราก็จะมีตั้งแต่รถแคบรถกระบะตอนเดียวรถคอกกระบะทึบ แล้วก็รถเก๋งอีโคคาร์นะคะ รวมไปถึงรถครอบครัว รถแมคโคร รถ10 ล้อนะคะ ทางร้านเราก็มีให้ครบจบที่เดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ ทางร้านเราก็ยินดีให้บริการนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถเองนะคะ ทางร้านเราก็มีบริการนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ก็โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเข้ามาสำนักงานใหญ่เนาะลูกค้าก็รอที่บ้านได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เดี๋ยววันหน้าแอดมินจะหารถคันสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะ บ๊ายบาย